เฮ้ย
แม่สบายดีลูกน่ะ
เออ เพิ่น ป้าโดย
สบายดีพ่อตู้นะลูก
สบายดีพ่อตู้ โอเค สบายดีป้าลุง โอเค โอ้ ไปขึ้นมานี่ หมูพริก เออ หมูพริก เอ๊ะ ขึ้นนำแม่ตู้ว่าเดินนั่งพี่ เนี่ยน่ะ
ยังเปียกมือบ่เลย
เอา บายบาย บายบายไผนี่ ฮะ เอา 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 บายบายไผ ฮะ
ฝนตกเลยลูก ไป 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 ฝนตก
เอา ไปขึ้น
โอ้ย เป็นชึงนึงได้บ่ะ
เออ
นั่นน่ะ เงินในแบบนั้นน่ะ อ๋อ กระทง
โอ้ยน้อยายเอ้ย
ไป ไป
บาย
เนี่ยไปให้อีกอ่ะ
พี่ พี่มานั่งพี่บัดนี้ โอ้ย ใส่ชุดคือยายใช่ปะ หมูพริก หมู
ถ้าเสือก็เสืออันป้านั่นฝากมาให้บ่
ให้ฝากมา
คือยายให้ชุดนะ
มีลูกเอง
มีลูกเอง ลูกเองอยู่แล้ว อันเสืออันป้าอันยังอันพอ อันลวกกินนี่นะ ป้ายัง ไป มาหุงข้าวนะลูก
โอ้ย ฉันพาอยู่เนาะ
<laughs>
เขาเห็นเรื่องแม่ฉันน่ะ เบรกแม่ เบรกแม่ เหยียบมันได้เลย
แต่หลีมันนะตู้เด้อนะ ตียันประตูเหยียบ
โอ้
เหยียบอันแม่กันนี่ได้ ไก่กันนี่นะ ประตู ตู้หลีแม่
นี่มารับหลานสาวก็มีตู้ พ่อตู้มานี่ ปูน
อะไรสิไปใช้น้ำมันรถมานี่
อยากไปซื้อ
ชื่อหยังบัดนี่ หือ คือเขาจะออกมาเฮือนชื่อหยังบัดนี่
เอานะ เสือป้ายังฝากมานี่นะ
ป้านี่
เออ ป้านี่แหละ งามเนาะ เพิ่นสิมายามเจ้ามื้ออื่นนี่แหละ หยุดโรงเรียนมื้ออื่น
มื้ออื่นเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้ออื่นนี่ บ่
อ๋อ งัวนี่จุ้ยแท้นี่
บ่แม่นหยุดสองมื้อลูก หยุดป้ามาดินนำพี่ซื่อ
ป้ามายามมาซื่อ
หยุดมื้อหนึ่ง
เพิ่นพาป้าไปเที่ยว ไปเพิ่นเด้อ
เอาไปเบิ่งลิง ลิงเกาะกะ
ไม่อยากไป
บ่อยากไป
บ่อยากไปก็อยู่เฮือนเด้ อยู่เฮือน
ไปก็มาเข้าโรงเรียน ถ้าบ่อยากไป พ่อเตียง
ของเรียนเนาะ
พาไปเที่ยวได้ บ่ไป มีใบพร้อมได้
บ่ไปก็มาเข้าโรงเรียนน้องเนาะ
มีอ้วนพร้อมได้ กับป้าเพิ่นพาไปเที่ยว เพิ่นเอาเงินให้ไป
คันบ่ไปมาเข้าโรงเรียนคือเก่าเนาะ
เอาไปชด
เอามีสองอย่างมีสองอย่าง โอเคโอเค มาของเฮียนบัดนี้
มีว่าไปชดพอตัวแล้วโอ้ยขาดเฮียนเนี่ยมันเสียเลย
<laughs>
อันนั้นประตูเด้อ
ขาดโรงเรียนแล้วมื้อนี้ติอยากไปโรงเรียนเด้ติ
พระเจ้าได้เฉือน
ขาดเฮียนแล้วมัน
พระเจ้าได้เฉือนงามนั่น
อยากไปเที่ยว
เออบ่ไปเที่ยวก็บ่ไป
ไปเอง
เนี่ยช่างดีติ
อยากไปดินดิง
เอ้า
ไปดิลิงนะเพิ่นสิพาไปเบิ่งลิงกันแล้วป้า
ที่นี่ว่าบ่อยากไปได้บ่อยากไปได้นี่
ป้าบะหมี่อยากเบิ่งลิงเพิ่นน่ะพอเตียงพาไป
อ๋อ เอาเตี้ย
ป้านี่บ่
ตัวว่าแน่นี่
ป้าปาหน้า
ป้าหน้า
เป็นป้าเป็นป้าปาหน้าป้าปานี่
จับหลายว่าในครัวจับหลาย
มีเพียนยังมื้อนี้นะ
พ่อนบ่มันพ่อนบ่
พอนแบบใดมื้อนี้นะ
ออกมายังพ่อแบบอยู่ว่า
พ่อนไปได้มันนี่คนน่ะหมดพ่อนไปได้คนน่ะหมด
มันนี่บ่ได้ฟอดมือ
บ่ได้พ่อนเออ
เพิ่นสอนยังซะ
ฟอดใส่ชุดนักเรียนพุ่น
อืม
ก่อนแต่จะถึงโรงเรียนพุ่น
ใส่ชุดนักเรียน
อืมบ่ได้พอนมื้อนี้
เหลืองโดดตักพ่อนั่นไป
ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ฮึบอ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 ึบโอ้
ยิง
ประดิษฐ์ลิงเอาลูกกันเด้อเตี้ย
บ่ยันมันครบบ่ไปหาดิงอะ
มันควดจะได้
ดิ
มันควดกุดกุดได้
เออเออ
มันขวด
ลูกน้อยมันมาเลี้ยงไอ้เตี้ย ลูกน้อยมันมาเลี้ยง
มันควดคือกัน
ถามแต่บ่แม่นตัวละล้าน
มันควดคือกันแล้ว
ขวดบ่ลูก
สามเขตนี่นะ
อืม
แล้วอีก
3
ตัวล้านสองเนาะ
5 6 7 8 9 10มีหลายเลย
นับหนึ่งวันเด้อ
แม่บ่ได้ไปลูก
อ้าว
มันก็เต็มรถแล้วเนาะคนหลายว่ะ
ให้ไปตู้ขับรถคันนึงว่าเดี๋ยว
อ้าว
นี่ตู้ผมมักไปเที่ยวอะ
เรียกชื่อ
ชื่อหยังอะนะ
เพิ่นเก็บได้น่ะเพิ่น
เพิ่นเก็บแด่เพิ่นอ่านแต่เบิดแด่มันบูดแล้ว
ชื่อแต่แรงเนาะ
มันบูดแล้วมันบูดแล้ว
มันชื่อแต่แรงไป
เมื่อไปตลาดแรงผู้
แต่แรงมันหลาย
ฮะ
ซื้ออันขนมบ้านนี่ก็ยังค่าถุงยาง
แม่นมาหอยแม่นมา
บ่อันนี้ถุงมีนี่ประจำมัน มีหมูมีเนี่ยบ่ได้ถามมึงแถวแล้วมัน
มีจักได้แถมบางเทื่อ
ตามซอยบ่
ปึ๊บปึ๊บโอ้เห็นหาน้ำหนีใหม่เลยเนาะบ่ได้มาถึงเด้อ
เออ
อืม
อีจมูกกันแอวเทะเลอะ
นึกผ่านแล้วตำเอาน้ำไหลเข้าปวกปวก รถคันนี้
ฮึบ โอ้ รถหัวปลาดุกมาแน่บิว หัวปลาดุก หัวปลาดุก บ่ได้ รถหัวปลาดุก จักรถได้หยังแน่ หาเงินก็บ่อยากเห็น หัวมันคือปลาดุกนี่ เบรกเสียบเสียบมา ฮึด บูม
จะไปเกลือ
อันตัวนี้บ่คานตัวนั้นเนี่ย
อันนี้แหละ เฮาแวะมื้อนั้นแหละ จึบจึบจึบ
อันนี้คือหยัง
สิฝากเครื่อง
ไป
สิฝากเครื่อง
นี่นะ
ตัวนี้แหละ ตัวหน้านี่แหละ จึบจึบจึบ
มานี่
เออ นี่มาน้อย
เจ๊มามันนี่นะ มาสิ
ฝากเครื่องก่อน
บ่
แม่เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
จะไปซะบ่
สาวซิโนติ
ไปซะบ่
เอาจักพันบิว เอาจักพันเนาะ เติมน้ำมันนี่
จักพัน พัน จักพัน จักพัน
สองกีบ
200,000
200,000 เอา 200,000
เอา 200,000 เสือคือยายแต่ว่าเสือนี่
คือยายมากเลยนะ
คือยายมากเลย เออ แต่ใช่ ใช่ คือยายมากเลย
คือยายมากเลย
ยายมากเลย คือยายมากเลย เมื่อหยอดผักขั้นสุกนะติ ผักกาดน้อยครับ พอดีขั้นสุกแล้ว
โอ้ รถสูงแท้บิวนี่ผู้ โอ้โห รถสูงแท้บุ้ย
แก ไอ ซี แม่อยากซื้อนั่น
ซื้อหยัง
นี่
ชื่อหม่องใดอีกเด้
เพิ่นบ่ได้ขาย
เพิ่นปิดเด้ เห็นบ่ เพิ่นปิดหั่นน่ะ เห็นบ่
เห็นบ่ เพิ่นเปิดประตูนะ
เปิดในไส บ่ได้เปิด
เนี่ยเพิ่นเอานะ อัดไว้อยู่ เปิดจ้ะ
มันสิมีอยู่สั่งไหม
น่ะ เพิ่นอัดไว้อยู่หั่นน่ะ
มันมีขนมขนมนะ
จะมี
บ่มี
มีใช่ แก้วเพิ่นอัดไว้อยู่
เจ้าก็เพิ่นขังอันผีปุ้ยหั่นจ้ะ
ประตูเพิ่นนั่นนางไงน่ะ บ่ได้ขายให้ ตู้แก้ว ตู้ดำ
ฮ้านคำเปิดใหม่บิว ฮ้านคำพงพาสุข สาขาใหม่
อัดเลย
อัดก็กินเด้ นี่เจ้าคือบ่มาหมองนี่
เอ้า มาเอาค่าเงินมาฝาก
<laughs> ที่เดียวมื้อนั้นก็ <laughs> เจ้าคือบ่มาหม่องนี่ ฝากเครื่องเด้ลูก
เจ้าคือบ่จัก
ฝากเครื่องให้แม่ใบ
เฮ็ดไปซั่นลูกเอ้ย ซั่นได้จึงตกวานน่ะ ผู้ลูกจ่องทางใน แม่ข่อยทางนอก หึ่มเลยจ้ะ หัว เจ็บเด้แม่อ้วน เจ็บเด้แม่อ้วนใช่ไหม
แม่อ้วนเห็นเฮาเจ็บแท้
เจ็บ
มือละแท่งเลยเนี่ย
นอนอยู่
นอนอยู่ไส
นอนอยู่ที่นอนเด้ นอนอยู่
นั่นหัวปลาลูกอีได้บิวป้าเป็นแถวเลยพู้น
แฮงหลายจักคัน
พู้น สามคัน
ไปเป็นหมู่เลย
งามบ่
งามบ่ บ่งาม
งาม
งามจ้ะ งาม
งามบ่
งาม
มันดีเด้อ
มันดีเอ้ย มันดีเอ้ย กรุบกรุบกรุบออกมาแล้ว
ใช่ โฮงเฮียนอาทิตย์เลิกหรือบ่ ให้มือ เช้ามื้ออาทิตย์ดู เห็นบ่อาทิตย์นะ
เขาถ่ายอยู่นี่ แต่เก่าเนี่ยสำราญอยู่น่ะ
น่ะ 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 ปีน่ะ น่ะ น่ะ น่ะ
ใส่กระจกเกิดจะมันเนาะ
มันเห็นนะ
มันลุกเด้
ลุกแล้ว
เจ้า
มันลุกธรรมชาติมันแน่น่ะ น่ะ มันก็น่ะ
เห็นแล้ว
เห็น เห็นหางย่างเลยเด้ชื่อ เห็นแล้ว รถว่างเพิ่นบ่มากินนี่
สิแนมบอกอยู่ มันลุกไปตามเพลงมันคือ ก็มันถ่ายล้อแล่นมาเนาะ กับบอกแต่ละเทื่อได้ มันอยู่ภาคนี้ถ่า แม่นจนไปดึงเอาลังเทื่อ
มาโลด มาโลดบาดนี่
รถหลายได้อผู้
รถทางหลังบ่มี รถทางนี้บ่มี
มันนี่แฮงหลายแล้ว รถใหญ่ครับ
หันนี่หยอกกับหมู่อยู่เว้ย อาทิตย์เด้อ สิได้ขวมจักเทื่อนั่นนี่ เออแวะตลาดแรงนั่นนี่บ่เย่เด้อบ่ สิเอาหยังลงไปนะ
แม่ก็จะว่ามีแนว
เก้าแม่เก้าเมื่อ
เก้าบ่นะเออ
ใช่เก้านะ
จัก
ใช่เก้ากันคือบ่เห็น
เนาะเมื่อน้ำตู้น่ะ
ไอ้เก้าเมื่อเด้า ไอ้เก้าบ๊ายบาย
ไอ้เก้าตัวรถทำบ่แห้งเนาะ ดื้อชัก
<laughs> โตนุ่งคอยได้นะพูนรถใหญ่มามลังหัวปลุกมามลังนะพู ดีค่ะรถแล้ว จอดในรถจอดในรถ
จนไหน
จอดในรถจอดนอกมันรถลาย อึบอึบอึบ เย้บ่วิว สิได้อย่างดีเวตลาดแรงจังดี <laughs> บ่วิว เอาลูกเจ้าสิเอาหยังแวตลาดแรงคือว่าเย่
เอากุ้งเต้นมาจำแจ่บ่
เออ มีกุ้งเต้นบ่ใช่มะกอกบ่เดี๋ยว
เวเก็บมากอกแซ่บก็ได้หมากเดียว
ไอ้ทิศนายหยงนะบิวเอ้ย
อยู่นะคันแม่สิ
ไอ้ทิศยาหยงนะปานหาน <laughs> ไปลงตลาดแรงบัดนี้
จริงกับแม่
ไปลูกหลานไปคำหนึ่งยังคำหนึ่ง
ดีใจเว้ยตลาดแรงกะ ป้าดเตอ ฮะ รถนะลูกรถได้พี่พี่อย่าไปทั่วทีบก่อนนะรถนะเฮ้ยพี่พ่อพี่พี่พี่ พี่พ่อตู้พี่ เด้ออยู่ภาคนั้น รถนะลูกรถรถ
เอาถึงมาชิวนี่
<laughs> ลากประตูไปบาทนี่ ประตูบ่จะเข้าลากประตูไปบาทนี่
ไปกับประตูบ่
เห็นไหมเนี่ย
โหน ไปน้ำกัน ไปน้ำกันไป <laughs> เออ โอ้
ไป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 
อยากกินยาบ่
<laughs> ป้า
ไป ยายพายายหน่อยกับตลาดก็
อืม หมักม่วงผู้บิว รถเด้อเด้อ บิว พี่ยังมาพี่มาพี่
มานี่ลูก
ไปยัง ป้าเถอะบิวปลายังอันนี้ใหญ่แท้ลูกอันนี้ ป้าเถอะ
โอ้ครบฮะ
ป้า
ห่าน <laughs> นาน เมากะยาลูก จะสิเอาหยัง
ไปซื้อนั่นทางผู้ไป ซื้อเค้กทางผู้ไป
บิวไปซื้อเค้กปะ ไปซื้อเค้กทางผู้ปะ ไปบ่
ยังเด้อ หายัง
ได้ยัง
หมูอูด นี่ตัวนี้ ตัวนี้ช่องขี้นิ่มแท้ตัวนี้ แซ่บแท้ตัวนี้
เอาตามตัวอยากได้นะลูก
เจ้าสิเอาตัวใดค่ะ
ไปเอาไปเลย
ไป จังหน่อยเพิ่นให้นี่นี่
อุ้ยน่ารักยักษ์นะ มันบ่ได้ไปไทยดอก มันมาห้างเลยที่ได้ไป
เอ้า เออ อยากเอาตัวนี้
เอาเท่าเดียวบ่
เดี๋ยวพอแล้ว ยังจะบิว
พอได้นะ
เด็บไม้
เอาไปยังลาบาบูเลยลูก
เด็บไม้ก็มี ลาบาบูนำเพื่อนมืดบ่ยะ
เอา
เอาบัดนี้
ตัวนั้นตัวน้อย บ่เบิ่ง เบิ่งก็เบิ่งดูล่ะ
ตัวน้อย
ตัวนี้ 15 ตัวนี้
มักเท่าไหร่ล่ะ
เออ โอเค โอ้
แกยังไม่ไปดิอยู่รถไป
ไป
ไปกับประตูไปผ่านรถไปเถอะ
ไปบัดนี้ หืม ตู้กบบิว ปลาใหญ่
บนร้อนบนยังบ่ได้นะ ยังว่ายังกะล่าง
ไปทางใดบิว
เลี้ยงเด้อ โล 20,000 เด้อพี่น้องเด้อ
เด้กระปูแดง
ที่กระปูให้หลานกินได้จะไปย่าง
<laughs> ยายจ้ะ
ได้แค่ย่างข้าวแค่นี้นะ
ไป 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 ไป
บ่บายลูก บ่บายผู้
ไป
พุงเนี่ย ประตู มีตู้ไปเลย เบิ่งตู้ไป ปูแดงกับปูแดง โอ้ ป้าเต้า ปูแดง
ไปฮอดเลย
กบเขียด เล็บไหม้ก็มี
ไปเวียกต่อ
เอาไปยังปูนะลูก อยากซื้อ
<laughs> ยายน้อยเลาะตลาดมื้อนี้ อ้าย พะเลิงไปพะเลิงมา
ไปแกะอะไรเลย
ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย โอ้ กบหลายอะช่วงนี้ ไข่มดแดงเข้าไป อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แม่เอ้ยติ
แม่น แม่นแล้ว
ข้าวจี่ฮ้อนเด้อ ข้าวจี่ฮ้อน
จักแล้ว
เลขบนน่ะเขาบ่ได้ถาม
โอ้ย ยังบน
แม่มันเจ้าให้กูหาเลขบนบ่ได้เลขบน บนจะถึงเนาะ จักโมงแม่เจ้าให้หั้นแม่ 3 โมง จักโมง 4 โมง
ไอ้นั่นบ่ขายได้ คือบ่มีนะ
ยังบ่ทันได้ออกนะวะ
บ่ เราบ่ได้มา มีแต่อันนี้แหละ ซื้ออะไรมากิน เอายังลูก เอาอะไร
เพื่อจะได้กินกันติ ไก่คั่วไม่ได้มาทำ